มือถือ of the Year ครับ ซอฟต์แวร์ดีที่สุดของปีนี้
Samsung
Galaxy Z Fold 7 ด้วย
One UI 8
Galaxy AI
iOS 26 iOS 26
ผมมีจุดเถียงกับ Apple ด้วยเพราะผมใช้ 2 อัน Samsung ใช้ข้ามค่ายได้ครับ Apple ใช้ข้ามไม่ได้จะฝากไฟล์ส่งไฟล์ง่ายๆ
ซึ่ง
ยาก แต่ว่านอกนั้นถ้าคุณใช้ Apple อยู่แล้วมันดีเว้ยแต่ Samsung อ่ะมันไม่ทำให้
อืม
Ecosystem คนอื่นเสีย
ใช่
ที่สำคัญ One UI 8 เข้าล็อกเข้ามือทุกตัวทุกอย่างตัวอักษรกดที่สำคัญ
ถูก
AI ครับ มันรวมถึงหมดเลยนะ ซอฟต์แวร์ที่เราเอ่ยถึงอ่ะ AI มันเชื่อมโลกได้จริง ออฟไลน์ได้จริง 30 กว่าภาษาได้ใช้ได้จริง การประมวลผล AI ดีกว่า ไวลบภาพเนียน
ครับ
ทุกอย่างที่เป็น AI ใช้ได้จริงหมด ที่สำคัญจากการใช้งานจริงอ่ะอย่าง Samsung อ่ะมันพัฒนาการสลับหน้าสลับหลังของวิดีโอพวกเนี้ยเพราะเราใช้บ่อย
อืม อืม ครับ
เป็นไฟล์เดียวสะดวก Apple ต้องกดเลือกทีละไฟล์เวลาจะสลับ หรือแม้กระทั่งพวกโหมด Pro ต่างๆ Samsung ใส่มาให้เลย ใช้กับหูฟังก็ได้ Ecosystem ได้ AI แบบออฟไลน์ได้เลยกดปุ๊บแปลทันที ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบเนี้ยกระโดดข้อมือ 2 ที คุยแปลแบบเร็วตอบโต้ทันที ได้หมดทุกอย่าง Seamless ที่สุด Z Fold 7 ด้วยเพราะ Z Fold 7 productivity เยอะกว่า ถ้า S25 อาจจะเยอะเพราะมีปากกาแต่
อืม อืม
Z Fold 7 อ่ะสองหน้าต่าง AI 2 อันเลยเผลอๆ3มี DeepSeek DeepSearch อีกอะใส่เข้าไปเหมาะ
ไม่ใช่แค่เอาหน้าแอปเดิมแค่มาขยายไม่ใช่แบบนั้นเลยเขาเปลี่ยน
ไม่ใช่
UI มาให้เลย คือโคตรสะดวก
ใช่
อ่ะสำหรับเนครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับแล้วพี่ กล้องก็มือเดียวได้แล้ว iOS 26 อ่ะ
iPhone
อ๋อ
ก็ยังแข็งแกร่งในด้าน Ecosystem ครับ อาจจะเป็นจุดเด่นนั่นแหละที่เขาไม่ให้แบรนด์อื่นเข้ามา
ครับ อืม
ร่วม
สแกนเร็วสุด
อืม
จ่ายเงินแต่หน้าปากซอย
ก็จริงครับ คือเสถียรอะเสถียร
อัปเดตไวสุด
อาจจะเถียนนะ
สุดอะ
มีบั๊กอะไรแก้เร็วสุดขอบคุณครับ
แล้วคุณล่ะเลือกอะไร
นี่
นี่
ลิงก์ด้านล่างครับ